สวัสดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะตาม ลาวสามัคคีมัดรวมเนาะวิ่ง หกกับเก้า เดี๋ยวสิออกแล้วเอาลงจากสองนาทีเนาะ เพราะว่ากันจากสองนาทีเนาะ เอา ไปเลย เอฟ ซี จดเอาเฮาก็สิลงให้ไว้ๆนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันเริ่มออกแล้วนะสิบ่ทันได้สิจัดซื้อบ่บ่ ท่านบ่น้อย เอฟ ซี เนาะ แคปหน้าจอสิ ต้องลงให้ก่อนหมู่ เพราะตัวนี้มันด่วนมันบ่ฟ้าวมันเสาเนาะเฮาก็เฮ็ดแล้วเนาะ เอาเข้ามาแล้วก็เอาไปลงทุนในสิเด้อเอาจ้อๆนี่ละ กินจ้อๆนี่ให้ไปหลายๆเดี๋ยวก็สิลงดาวโจรให้เนาะผู้มักดาวโจรนะขึ้น สามลัดนะ เอาขอให้เสียโชคดี โชคมันสวัสดีครับผม